เปิดก่อนได้ปูด อื
Your undead is my undead
ม ปั่น
โอ้โหแรงแรงแรงระวังด้วย
ปั่นเป็นเครื่องปั่น อุ๊ยระวังระวังระวัง
Your undead is my undead bro
อุ๊ยหวาดกลัวอีกโอ้โหครึ่งหลอด
อะไรวะเนี่ย
เยอะไปไหนเนี่ยโอเคโอ้โหได้ undead มาเยอะเลยพี่ไปเลย undead ได้ undead มาเยอะเลยสวย
ดีดีดี
โอ้อะไรวะเนี่ยบังไฟบังไฟโอ้โอ้โอ้
เอาโอ้โหบุ้มเดียวกูโดนไปสามดอก <chuckles> ผมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคาถาแล้ว
อุ้ยแลนเซอร์มาแล้ว
เฟสหนึ่งเฟสสอง
อุ้ยใครยิงธนูแม่น
เฟสสามโอ้โหมันมีสี่
ฮะแค่สี่เหรอ
โอ้โหมันปล่อยสี่
โว้ยไม่
กำลังแบบสามแล้วกำลังจะไปตีมันเลยเมื่อกี้เฮ้ยอันนี้หนึ่งครั้งโอ้สองสาม
ไม่ได้เวสี่แล้ว
สี่ห้า
เฮ้ยมันปล่อยเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
มึงห้าเลยเหรอมึงหมูห้าห้าเลยเหรอจะตายแล้วจะตายแล้วคนมาลุมมาลุมมาลุมอุ้ยชิบ
เอาไปไหนวะ
เก็บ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 
หาย พลังใครเนี่ย
เฮ้ยตายแล้วพี่
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเอาแล้ว
ไปเลยอืม
อืม ใครสั่งใครสอนให้ลุ่มหลงในศาสตร์มืด